Computational Chemistry นะครับ ก็คือเนี่ย chemical bonding นะครับสำหรับสองโมเลกุลแค่นั้นนะครับสองโมเลกุลแค่นั้นไอ้สองอะตอมเนี่ยสองอะตอมเท่านั้นนะครับ ของสองอะตอมนะสองอะตอมนึกถึงสองอะตอมนะครับนึกถึงสองอะตอมนะที่ผมไม่ให้คิดเอ้ยอันนี้ให้คุณไปอ่านเอาเองนะครับ คราวนี้ไอ้กราฟเนี่ยนะครับ กราฟเนี่ยสำคัญมากนะเพราะสำหรับใครที่จะเรียน molecular dynamics นะครับนะ potential energy ของสองอะตอมเนี่ยสำคัญมากนะครับโดยธรรมชาติแล้วนะครับ อันนี้คือ potential energy นะ ก็คือพลังงานพลังงานนะส่วนแกน x ก็คือระยะระยะระหว่างอะตอมหรือบอนด์นะครับ ระยะระหว่างอะตอม อันนี้คือพลังงาน นี่คือ เวลาอะตอมเข้ามาใกล้กัน ใกล้ใกล้กัน มันจะมีแรงผลักออกนะนะพลังงานในการผลักออกไปนะ เข้ามาผลักออกพอห่างออกจะมีแรงดูดเข้ามาครับ จะมีแรงดูดเข้ามาหากัน จะทำให้โมเลกุลเข้ามา พอเข้ามาใกล้ก็ผลักออก ออกไปก็ดูดเข้ามา เป็นฮาร์โมนิก หรือเป็นอย่างอื่น เขาเรียกว่ามีการสั่นของอะตอมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอะตอมของเรานะ จะไม่อยู่นิ่งนะครับ จะมีการสั่นนะครับ เมื่อพอตพลังงานนะครับ เมื่อพอตพลังงานกับระยะทางนะครับ energy ที่ต่ำที่สุดก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะ ระยะระยะ R ระยะ R ที่ energy ต่ำที่สุด เขาจะเรียกตรงนี้ว่าอะไรครับ ความยาวพันธะนั่นเองนะครับเนี่ยความยาวพันธะนี่ความยาวพันธะเฉลี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นโมเลกุลของน้ำ เอช ทู โอ ออกซิเจนกับไฮโดรเจน ยาวเท่าไหร่ ไม่รู้ ใครใครพอรู้คร่าวๆกี่อังสตรอม หนึ่งจุดห้า ยาวไปนะครับ หนึ่งจุดห้า น่าจะเป็นของประมาณ ศูนย์จุดแปด ประมาณนั้น โดยเฉลี่ยแล้ว ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า อังสตรอมนะครับ ซี เอช เอ้ยไม่ใช่ โอ เอช bond นะครับ ซี ซี bond ก็จะประมาณ หนึ่งจุดห้าสี่ C double bond ก็จะประมาณ หนึ่งจุดสี่ พันธะสามก็จะประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม อะไรประมาณนี้นะครับ ทำไมผมต้องซีเรียสเรื่องพันธะนะครับ เรื่องพันธะ มันมีงานวิจัยหนึ่งที่ที่ผมไปสัมมนาที่ของ เอ ซี เอส นะครับ มันมีงานวิจัยหนึ่งเขาเสนอพันธะนะ เสนอพันธะว่า งานเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ นะครับ งานเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ ซึ่งผมดูสไลด์ปุ๊บผมเห็นความยาวพันธะของไฮโดรเจน มันยาวไปนะครับ มันยาว หนึ่งจุดสาม ผมว่างานคุณผิด เพราะว่าพันธะไฮโดรเจนมันยาว หนึ่งจุดสาม เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วพันธะไฮโดรเจนมันไม่ควรจะเกินหนึ่งนะ เขาก็เออใช่ เพราะว่าอะไรครับ ร่างกายคนเรามีพันธะไฮโดรเจนเยอะใช่ไหม ถ้าถ้าถ้าพันธะไฮโดรเจนเรายาวถึง หนึ่งจุดสาม เนี่ย เราไม่เหลือแล้วนะ เราตายไปแล้ว นะ ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนหลุดแล้ว ไฮโดรเจนกลายเป็นไฮโดรเจนไอออนแล้ว อย่างน้ำก็จะกลายเป็นไฮโดรเจนนะ อย่างโมเลกุลของน้ำเนี่ย